จอสระอึ้ง
หูเคลือบทองสุด
ๆ บุญหูมาก แสงออกหู Hi ทุกคนพบกับเฟิร์นในรายการ FANVERSE ตอนนี้นะคะเฟิร์นก็อยู่ในงาน Piano and I The Magic Seven Concert ซึ่งต้องบอกเลยว่างานนี้พี่โตเนี่ยกลับมาพร้อมกับเปียโนคู่ใจอีกครั้งหนึ่งแต่พี่โตเนี่ยไม่ได้มาคนเดียวนะคะ เพราะว่ายังมีแขกรับเชิญสุดพิเศษถึง เจ็ด คนด้วยกัน ซึ่งต้องบอกเลยว่าแต่ละคนเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นแบบ main vocal ตัวตึงตัวท็อประดับประเทศทั้งนั้น แต่ก่อนที่เรานะคะจะไปดื่มด่ำกับเสียงบรรเลงเปียโนอันไพเราะเดี๋ยวเราเนี่ยไปเมาท์มอยกันเหล่าแฟนคลับกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ ตามมาเลย วันนี้บอกเลยว่าพี่โตเนี่ยนำทัพศิลปินมา เจ็ด คนด้วยกัน เราคิดว่ามันจะบันเทิงขนาดไหน
ก็น่าจะสนุกมาก ๆ เลยค่ะ
มันก็คงจะแบบสมชื่องานกับคำว่า Magic Seven
แขกรับเชิญ เจ็ด คนก็ เจ็ด สไตล์ ยังไงก็ต้องสนุกแน่นอนค่ะ
ทุกคนเนี่ยติดตามพี่โตมานานแค่ไหนแล้วคะ
โอ้ตั้งแต่มหาลัยได้ค่ะ
ฟังพี่โตตั้งแต่เด็กเลยครับ
ก็ติดตามตั้งแต่ Piano and I ค่ะใน YouTube
ดูจาก Piano and I เหมือนกันค่ะ
ติดตามมานานแล้วค่ะ วัยเดียวกันดีไฟ
เสน่ห์หรืออะไรที่ทำให้เราเนี่ยติดตาม
ก็ความสามารถในการเล่นเปียโน
คือเขาค่อนข้าง shine เวลาเล่นเปียโน
พวกเรานี่เด็กดนตรีหมดเลยฝีมือนี่เขาถือว่าโหดมากเลย
เขาก็ดูเป็นผู้ชายสุภาพพ่อบ้านดีเด่นแล้วกันนะ
งั้นขอหนึ่งเพลงของพี่โตหน่อย แล้วก็จะมอบให้ใครเพราะอะไรคะ
แค่รักก็พอ ขอใหม่ได้ไหม แค่รักก็พอเพียงเธอนั้นอยากต่อรองได้ไหม รับมันไปความใส่ใจที่เธอมีให้กัน
มอบให้ใครคะ
ให้เพื่อนคนนี้แล้วกันค่ะ
รักครับ มอบให้แม่ของผมครับ ผมรักแม่ครับ
เหมือนกันครับ
เพลงรักเหมือนกันครับ ให้แม่มันซ้ำแล้ว เอาให้พ่อก็ได้ครับ รักพ่อเหมือนกัน
ไม่ได้มีแค่พี่โต เพราะว่ายังมีแบบคนอื่นอีกตั้งเจ็ดคนใช่ไหมคะ เรายังแบบเป็นแฟนคลับใครอีกไหมเอ่ย
ทวี
วีวิโอเลต
ต้าอู่ค่ะ
พี่ต้าอู่
เนเน่
มิลลิ
มิลลิเลยครับ
น้องอิง
น้องไบร์ทค่ะ
เราอยากเห็นพี่ไบร์ทแบบว่าร้องเพลงคู่กับพี่โตเพลงไหน
อยากฟังขั้นกูค่ะ
ขั้นกูต้องมาวันนี้ต้องมีขั้นกู
ขอสามคำให้กับงานวันนี้เลยค่ะ
เลิศมากแม่
เก่งหล่อสวย
น่าตื่นเต้น
น่าดูมาก เยี่ยมจริงๆ
ปังปังปัง
หูเคลือบทองสุดๆ
บุญหูมาก แสงออกหู จึงจับใจสุดๆพ่อไมโครเวฟ
ก็จบลงไปแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยก็ได้เห็น skill เปียโนขั้นเทพของพี่โตบวกกับเสียงอันทรงพลังของศิลปินทั้ง เจ็ด คนค่ะปลดล็อก skill หูทองคำที่แท้จริง วันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี True Tone ครั้งหน้า FANVERSE จะพาไปบุกงานไหนคอนอะไรก็อย่าลืมกดติดตามกันนะ สามารถดูรายการย้อนหลังอัปเดตข่าวสารความบันเทิงได้ทุกช่องทางของ Mono ยี่สิบเก้า สำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาลงแล้วสามารถกลับมาพบกันใหม่ได้ในเวลาดีๆ แบบนี้ค่ะ บ๊ายบาย